เรายังคงอยู่ที่บรรยากาศของถนนข้าวเหนียวนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าปีนี้จะเป็นยังไงนะคะ การจัดงานสงกรานต์อีสานยิ่งใหญ่ค่ะถนนข้าวเหนียวคาดว่านักท่องเที่ยวจะมาร่วมในงานปีนี้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาลวัดกลางเขตเทศบาลนครขอนแก่นนายธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นนำคณะผู้บริหารสมาชิกสภานำอาหารขนมและผลไม้รวมทั้งเครื่องดื่มนะคะมามอบให้กับคณะครูและชาวชุมชนนะคะที่ร่วมกันตกแต่งขบวนบุพชาติและการจัดเตรียมริ้วขบวนค่ะ
นายกเทศมนตรีขอนแก่นกล่าวว่านักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับความสนุกของคนขอนแก่นด้วยการเปิดเวทีรำวงย้อนยุคปฐมฤกษ์เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยและแสดงให้เห็นถึงความสนุกสนานของคนอีสานนับได้อันนั้นได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งขณะที่กิจกรรมที่เป็นวัฒนธรรมประเพณีของชุมชนและท้องถิ่นได้กระจายการจัดกิจกรรมในคุ้มวัดและที่บึงแก่นนครซึ่งนักท่องเที่ยวทุกคนจะได้รับชมขบวนแห่ที่สวยงามที่เกิดจากความตั้งใจจริงของคนขอนแก่นทั้งสิบริ้วขบวนโดยจะเริ่มแห่จากจุดเริ่มต้นที่วัดพระธาตุอารามหลวงมาตามถนนรอบบึงแก่นนครเลี้ยวซ้ายที่สี่แยกสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งมาตามถนนนิกรสำราญเลี้ยวขวาตรงสี่แยกโรงเรียนเทศบาลสวนสนุกมาตามถนนเลี่ยง มาตามถนนกลางเมืองผ่านสภ.เมืองขอนแก่นและเลี้ยวซ้ายอีกครั้งตรงสี่แยกแบงค์ชาติเดิมเพื่อเข้าสู่ถนนศรีจันทร์เข้าสู่ถนนข้าวเหนียวและสิ้นสุดที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการปิดถนนเล่นน้ำสงกรานต์และสีสันความม่วนซื่น
โดยมั่นใจนะคะว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาร่วมงานสงกรานต์ที่ขอนแก่นไม่น้อยกว่าวันละ หนึ่งแสน คนค่ะโดยในพื้นที่จัดกิจกรรมนั้นจะมีการตรวจเข้มนะคะห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และกำหนดแผนรักษาความปลอดภัยค่ะรวมทั้งการจัดทางเข้าออกและเส้นทางออกฉุกเฉินต่างๆไว้พร้อมแล้วทั้งหมดนะคะต้องบอกว่าตอนนี้ถนนข้าวเหนียวนะคะพร้อมมากๆค่ะเห็นว่าบรรยากาศตอนนี้นะคะทางทีมงานของ เอ็น บี ที สิบเอ็ด ที วี สารนะคะก็จะไปรายงานบรรยากาศสดๆเหมือนกันนะคะยังไงก็ติดตามกันด้วยนะคะเป็นข่าวช่วงเย็นนะคะ
ครับ
ทาง เอ็น บี ที กดหมายเลขสองนะคะก็เดี๋ยวไปรับชมกันได้นะคะ